สวัสดีทุกคนด้วยครับผม วันนี้อยู่ในเกม Roblox ครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Escape Supermarket ครับผม วันนี้ผมก็มาเพื่อนคนเดิมครับผม โอเค เราไปกันเถอะ ที่นี่มันน่าจะมีอะไรน่าสนใจแน่เลยครับผม เกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตประมาณนั้นครับ โอ้ นมนี่หกกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยครับผม ผมก็จะอัดคลิปเดียวแล้วก็จบไปเลยนะครับผม จะได้แบบไม่ต้องมาแยก part อะไรประมาณนั้นครับผม ตอนนี้กระโดดไปครับผม ซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม น่าจะใช่ โอ้ อันนี้เป็นซอสอะไรสักอย่างครับผม อ่ะเพื่อนตายเหรอ เพื่อนตายครับผม มัน checkpoint รอโอเคครับผม map นี้เหมือนจะไม่มีเสียงครับผม มีแต่เสียงเดินนะผม แล้วก็มีเสียงกระโดดด้วยครับผม เพื่อนรีบมาเร็ว อย่ารีบไม่ต้องรีบ โอเค ไป อันนี้ต้องไปข้างๆอ๋อโอเค แล้วก็กระโดดไปตรงนี้ จึ๊บ โอเค แล้วก็ค่อยๆไปครับผม ไม่ต้องรีบครับผม ไม่งั้นตายได้ แล้วก็ checkpoint ครับผม อันนี้ไปตรงไหนเนี่ย ไปตรงไหนอะเพื่อน อ้าว อ๋อ เหยียบได้ อ๋อ แต่ห้ามโดน อ๋อ นึกว่าเราแบบกระโดดไปเลย อันนั้นมันยากไป โอเค เดี๋ยวผมขอมา เอ้ย ตายด้วยเลยครับผม <laughs> ตายเลยครับผม โห เอาใหม่เอาใหม่เออโอเค เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อย่าโดน อย่าโดน อย่าโดน ริมริมโอเค นายมาริมอ่ะเพื่อน จะได้ผ่าน ค่อยๆมา เอ้า เพื่อน เราจะมารอนายแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่งั้นคลิปเรานานนะเพื่อน เออ ที่งั้นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ค่อยๆมา นั่นแหละ โอเค เรา checkpoint เสร็จแล้วนะ ไป ตรงนี้เป็นที่กระโดดนะผม จึ๊บ อ๋อ ตรงนี้เป็นบ้านบอล แล้วไปไหนต่อเนี่ย ฮะ ขึ้นไปเหรอ อ๋อ ไปทางนี้ ตรงนี้ อันนี้โดนได้ โอเค อันนี้ก็น่าจะโดนได้ใช่ไหม โอเค โดนได้ผมสบายผมตรงนี้ อันนี้โดนได้ไหม โดนได้เหมือนกัน โอเค อันนี้ก็โดนได้ โอเค แสดงว่าโซนบ้านบอลโดนได้หมดเลยครับผม อันนี้ก็โดนได้ อันนี้ต้องกระโดดขึ้นไปค่อยๆนะเพื่อน เดี๋ยวมันตก โอ้โห ตรงอย่างนี้เลยเหรอ จึ๊บ โอ้โห ผมตกมาโห ไม่เป็นไร เอามาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเบสวาผม รอดูได้เลยนะผม เห็นมีคนขอเข้ามาผม เดี๋ยวผมจะทำให้ผมเบสวา โอเค รีบไป รีบไป ใครไม่กดไลค์ก็ฝากให้ผมด้วยนะผม เพราะว่าตอนนี้ผู้ติดตามผมน้อยมากครับผม โอเค ผมก็จะพยายามลงคลิปทุกๆวันนะผม อันนี้กระโดดขึ้นไป โอเค จึ๊บ แล้วก็กระโดดขึ้นไป โอเค เออจึ๊บ โอเค จึ๊บ โอเค อันหนึ่งจึ๊บ โอเค เพื่อน เรากระโดดขึ้นมาแล้ว นายกระโดดตามมาเลยเพื่อน โอเค อันนี้สไลเดอร์เหรอ ว้าว โอ้โห สไลด์ลงมาบ้านบอล ตรงนี้ checkpoint อันนี้ต้องกระโดดตามบอล โอ้โหบอลมีหลายสีมากครับผม สนุกมาก <laughs> สนุกเหรอ นี่มันไม่สนุกนะคะท่านผู้ชม นี่เรามาเจอซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้เนี่ย โอเค ตรงนี้มีผักครับผม มีมะเขือเทศ มีอะไรอีกเยอะแยะผม อันนี้ อ๋อ ห้ามโดน ห้ามโดนใช่ไหมห้ามโดน ห้ามโดน ค่อยๆไปนะเพื่อน จุ๊บ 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 อุ๊บ โอเค แอปเปิลหยุดก่อน แล้วก็ไป อุ๊บ โอเค ผ่านแล้วเพื่อน โอเค checkpoint รอแล้ว รีบมาเลย รีบมาเลย โอเค มาเลยเพื่อน โอเค อันนี้ห้องสมุด ต้องหาอันนี้สินะ สงสัยเป็นเขาวงกตแน่เลยครับผม เพื่อนรู้ทางเหรอ ไปทางนี้ เหมือนเพื่อนจะรู้นะ ไปทางนี้ แล้วไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ
ก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง
โอเค งั้นเราเดินไปเรื่อยผม อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่ทางตัน ทางนี้ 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 เออ ตรงนี้แหละ โอ้โห กว่าจะหาได้ เพื่อนก็ตามมาผม 15Y ก็มี เห็นเดี๋ยวนี้มีคนตั้งชื่อ Y กันเยอะผม Y ก็ย่อมาจากเยียผมแปลว่าปีนะครับผม นี่ checkpoint โอเค ตรงนี้เป็นที่ก่อสร้าง โอ้ นี่มันซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรกันเนี่ย เรามาเจอแบบนี้บ่อยแล้วนะ แบบพวกนี้ก็สนุกดีครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เล่นไว้ใต้คลิปนะผม ลองไปเล่นกันได้ผม หรือใครจะเล่นมาแล้วก็มาดูผมเล่นอีกทีหนึ่งก็ได้นะผม ไม่ว่ากันนะ อันนี้ชีสหรือเฟรนช์ฟรายไม่แน่ใจครับผม มันต่อ อ๋อ นี่เฟรนช์ฟรายครับผม เพราะว่ามันมีข้อต่อ โอ๊ย ตายเลยครับผม น่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายครับผม เพื่อนรอเราอยู่โห เพื่อนมีน้ำใจด้วย เบสวามาคลิปหน้าผมย้ำนะผม รอดูได้เลยนะผม เบสวา จึ๊บ อุ้ย ตายอีกแล้วผม เอาใหม่ เอาใหม่ เอาเพื่อนกระโดดเลย เพื่อนกระโดดรัวๆเลยครับผม จึ๊บ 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 โอเค ตรงนี้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย แล้วก็มีน้ำมันเหมือนจะเป็นน้ำมันนะผม น้ำมันทอดเบอร์เกอร์ โอ๊ย ตายอีกแล้ว ตายบ่อยอย่างรอบนี้ ไม่เหมือน station คลิปที่แล้วผมที่ผมทำรีวิวไป ที่ผมลงไปวันนี้ผม โอเค อันนี้เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าเหรอ เสื้อผ้าผม แล้วก็ อ่ะ ทางนี้ดิเพื่อน เอ้า อ๋อ ทางนู้น อ๋อ โอเค โอเค ดูผิดเองแหละ <laughs> แล้วนี้ก็กระโดดขึ้นไป จึ๊บ จึ๊บ โอเค แล้วก็กระโดดตามกล่องไปครับผม ไม่ใช่ตอง กระโดดตามกล่องขึ้นไป จึ๊บ อุ้ย เกือบตก เกือบตก หืม นี่ อุ้ย อ๋อ กระโดดไปตรงนี้ด้วย อ๋อ มันมีที่ด้วย อุ้ย โอเค โอเค เพื่อน จึ๊บ จึ๊บโอเคแล้วก็มาตรงนี้เพื่อนค่อยๆนะเดี๋ยวตก เดี๋ยวเพื่อนค่อยๆนะ เดี๋ยวนายตกเดี๋ยวนายจะตกเอา โอเคไปกันต่อ ก็ไม่เหมือนคลิป station ที่ผมลงเมื่อวานนะผมก็พูดผิดขออภัยด้วยผม ว้าวเพื่อนโดนโอ้โหเพื่อนค่อยๆนะ เอ้าโอ้โห อีกสุดท้ายเองเพื่อนเดี๋ยวเราไป checkpoint รอแล้วกัน โอ้ยเดี๋ยวมันกลิ้งโอ้โหโอ้ยไม่มี checkpoint เพื่อนเราจะลงมาไหมเนี่ย เพื่อนลงมาเร็ว โอ้ยโอ้โหเพื่อนกลิ้งเลยครับผมเพราะว่าเจอที่สูงไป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 เพื่อน โอ้โห นี่ก็คือร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เรามาลงไปเหรอ อ๋อโอเค แล้วนี่กดอะไรเนี่ย อ๋อกดตรงเกมโอ้ผมไม่เล่นผมจะเล่นแบบนี้โอเคไป อันนี้เหมือนเป็นเนื้อผมเนื้อหรือผักกาดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ล่ะอันนี้โอ้อันนี้ก็เนื้อเหมือนกันแต่ว่าให้กระโดดข้ามกล่องไปโอ้น้ำแข็งเมื่อกี้เพื่อนตายไปเลยครับผม โดนเนื้อได้แต่ห้ามโดนน้ำแข็งครับผม จุ๊บโอเค โอเคไปไปไปเพื่อนไปไปเราโอ้โหนี่มันอะไรครับเนี่ย อ๋อนี่มันเหมือนเป็นไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจผมน่าจะเป็นไฟฟ้าแหละหรือเป็นน้ำไม่รู้ โอ้ยโดนไฟช็อต โดนไฟช็อตเลยครับผม เอาใหม่มันเล็กๆครับผมมันกำหนดระบาดหน่อย อุ้ยโอ้ยโอ้โห เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องมาทางไหนโอ้โหมันก็เล็กหมดอะ ค่อยๆค่อยๆจึ๊บ จึ๊บ อย่าโดนอย่าโดนอึ๊บอึ๊บโอเคไปเพื่อนทางนี้เหรออ๋อทางนี้ โอ้โห teleport ไปอีกที่หนึ่ง ว้าวนี่มันโรงงานผลิตกล่องโอ้ my god อันนี้เหมือนเป็นเลเซอร์หรือเปล่า เหมือนเป็นเลเซอร์ใช่ใช่มันเป็นเลเซอร์ มันเป็นสีแดงๆซะด้วย ไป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 ต่อไปต่อ อันนี้ต้องระวังครับผมมันเล็กๆมันเดินได้ทีละช่องมันเดินได้ทีละคนหรืออาจจะเดินรวดเดียวไปเลยก็ได้ครับผม ไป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  ตรงนี้เหมือนเป็นอะไรสักอย่างครับผมเฮ้ยรีบไปเร็วมันจะมีรถลานจอดรถเรารีบไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โห teleport ไปที่หนึ่งอีกแล้วครับผม โอ้ตรงนี้มีรถด้วยเอ้ยใช้รถหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ไม่น่าใช้ผมน่าจะต้องเดินออกไปเลย3 เมตรมีความสูง3 เมตรที่ต้องอันนี้ เอ้ยตรงนู้นมันมีรถแสดงว่าต้องขับรถไปแน่เลยครับผม ตรงนี้มีร้านอ๋อนี่มันร้านผลไม้นี่ที่เราเจอ Robloxian ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายผลไม้โอ้โหเราไม่น่ามาที่ร้านนี้เลยร้านนี้มันขายอะไรไม่รู้ไปดีกว่า ตรงนู้นมีรถเราก็ต้องค่อยๆไปครับผมโอ้โหตรงนู้นมีสารกัมมันตรังสีด้วยครับผม น่าจะมีสารนิวเคลียร์อะไรประมาณนี้ผมแล้วก็ checkpoint ก่อน โอเค เอาทีละคันเลยเพื่อน มันมี2ปุ่มน่าจะคนละคันโอเค เราต้องรีบไปนะเพื่อน อ้าวมันไปไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ งั้นเราเอาตรงนี้แล้วกัน โอเคไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไป นายไปก่อนเลยโอเค โอ้รถนี่บังคับยากนะเนี่ย รถบังคับยากมากผม แล้วมันบังคับยากเนี่ยอ๋อเดินถอย เฮ้ยทำไมมันเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเดี๋ยวอย่ามั่วอย่ามั่วโอ้ย เฮ้ยอย่าไปมันไม่ได้สักทีเนี่ยรถเอาใหม่เอาใหม่ ตั้งสติใหม่โอเคแล้วก็ค่อยๆ เอาเหมือนเพื่อนจะถึงอันนี้แล้วผมเพราะว่าเพื่อนวิ่งเร็วไปเพื่อนเดี๋ยวเราขอขับไปก่อนนะโอ้โหเพื่อนวิ่งเร็วมากโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรถใจเย็นนะโอเค ค่อยๆขับไปครับผมแล้วก็ขับไปเลยโอ้เราจะไม่มาซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่อีกแล้ว เย้เราถึงที่หมายแล้วลงรถไปเลย เย้เรากลับถึงบ้านแล้ว โอ้มีเครื่องเต้นด้วยผมมีให้นั่งด้วยแล้วก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ jump pad แล้วก็อันนี้ pad เย้เราสามารถหนีออกจากที่นี่ได้แล้วเราเพื่อนทำอะไรเนี่ยเพื่อนเต้นเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรโอเคครับผมเป็นไงบ้างของสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามานั่งกัน เป็นไงบ้างของสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม